เออ ดีกว่าหมานิดหน่อยวะ การปฏิบัติของเรานี้ อย่าให้มันยกหูชูหาง อย่าให้ยึดถือเป็นอะไรอะไรขึ้นมา ให้เป็นไปด้วยความสงบระงับ ไม่ต้องทะเยอทะยานอยากได้อยากเป็นอะไรทั้งนั้น บางคนพอปฏิบัติไปเห็นอะไรบ้างแล้ว ก็ถือเป็นจริงเป็นจังว่า ตัวได้ตัวเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ อย่างนั้นมันไม่ถูก เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วัดของหลวงพ่อเภา วันหนึ่งมีแม่ชีรูปหนึ่งมาหาท่าน มาบอกท่านว่า ดิฉันได้เป็นพระโสดาบันแล้วนะหลวงพ่อ ท่านได้ยินแม่ชีว่าอย่างนั้น ท่านจึงตอบไปว่า เออ ดีกว่าหมานิดหน่อยวะ พอท่านว่าอย่างนั้น พระโสดาบันก็หน้างอกลับไป โอวาทธรรมหลวงพ่อชาสุภัทโท จากหนังสืออุพลมณี หน้า สองร้อยยี่สิบสี่